ใจจริงอยากอยากได้เหมือนแบบ ให้ให้สับปะรดไปอยู่ใน ไอเขาเรียกอะไรพรบหรือคุ้มครองเหมือนเหมือนเหมือนลำไยเหมือนข้าวมีไอ้ มันเหมือนข้าวโพดแบบนี้ค่ะเพราะสับปะรดก็ ความจริงก็มันก็มี มีเยอะค่ะทั่วทั้งประเทศก็มีเยอะ การส่งออกก็เยอะแต่เราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเวลามีความเสียหายมาเราไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเหมือนเหมือนพืชตัวอื่นๆค่ะ
อืม
คืออยากให้ไปถึงตรงนั้นเลย
ครับเรื่องต้นทุนล่ะ
ต้นทุนต้นทุนไอ้ปุ๋ยยาก็แพงอ่ะ
ราคาแบบนี้อยู่พออยู่ได้
เอาเหรอครับอ๋อตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าส่ง
ถ้าส่งโรงงานเดี๋ยวนี้เจ็ดบาทห้าสิบ
อืม ถ้าขาย
ถ้าขายผลสดเก้าบาท
อืม ราคาแบบนี้ไม่เห็นมานานหรือยังพี่
จะเป็น เกือบสิบปีแล้วมั้ง
อ้าวเหรอฮะอืม
ส่วนมากจะ สองบาทสามสี่บาท
อืม ปีนี้ขึ้น
มันต้องขึ้นเพราะปุ๋ยแพง
อ่า